สนับสนุนโดย Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา ลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เอาวันนี้จะพาผมไปไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราจะชมเมืองตากอากาศด้วยรถม้าสุดคลาสสิก
เหมือนมาลำปางยังไงอย่างนั้นแต่คนละแบบ
ใช่แล้ว
คนละแบบกันนี่มีหลังคามีเก๋ง
อ่าฮะมีหลังคงหลังคาขอโทษครับ
มีเก๋งไม่ใช่สปอร์ต
มี มีหลังคงหลังคาเรียบร้อยเป็น
อืม
หนึ่งแรงม้า
หนึ่งแรงม้า
อันนี้หนึ่งแรงม้าแท้ๆลากเราสองคนคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเที่ยวกันครับเชิญครับเชิญครับคุณผู้ชมครับ
เราไปชมรอบเมืองด้วยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วคุณผู้ชมครับ
ไป
และตลอดสองข้างทางที่เมืองพิววิน เราจะได้พบเห็นวิถีชีวิตและลักษณะบ้านเรือนที่เป็นเอกลักษณ์ของพม่า แต่ยังคงส่งกลิ่นอายสไตล์อังกฤษ เนื่องจากในอดีตอังกฤษได้ใช้เมืองนี้เป็นฐานบัญชาการรบ จนกระทั่งส่งคืนให้กับพม่า ผ่านหอนาฬิกาสัญลักษณ์อันโดดเด่นของเมืองนี้ครับ
เมื่อกี้เราผ่าน มัสยิดมาแล้ว
ครับ
นี่วัดอินเดียก็มีเห็นเปล่า
เออวันดี
วัดแขกวัดแขก
วัดวัดอินดู
ฮินดูวัดแขก
จุดหมายปลายทางของรถม้าเชื่อได้เลยครับว่าต้องถูกใจคุณนิรุตและถูกใจคุณผู้ชมแน่ๆ เพราะว่าเราจะไปหยุดชมสวนดอกไม้สวยๆ ที่เป็นที่รวบรวมพันไม้หายากและพันไม้พื้นเมืองกว่า ห้าร้อย สายพันธุ์กันเลยล่ะครับ
นี่เราอยู่ที่ไหนครับบอกท่านผู้ชมดีกว่าผมว่า
คุณผู้ชมครับเราอยู่ที่กาลอจีโบทานิกการ์เด้นเป็นชื่อของทะเลสาบที่อยู่ติดกับสวนนี้นะครับสวนนี้เรา สร้างเขาสร้างด้วย คนอังกฤษเขาเริ่มต้นก่อน
ประมาณ
ประมาณหกเจ็ดสิบปีที่แล้วแล้วตอนนี้ก็บูรณะกันมาเรื่อยๆ ดอกไม้ที่นี่สวยงามมากแล้วจะมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะแยะเลยใครมาที่นี่ไม่น่าจะพลาดครับบ้านใกล้เรือนเคียงพม่าแค่นี้เองฮะ ดอกไม้สวยๆรอท่านอยู่ครับเดี๋ยวผมกับคุณนิรุตขออนุญาตไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วฟังคุณนิรุตเล่าเรื่องดอกไม้ให้ฟังด้วย
ดอกไม้ที่ผมกับคุณนิรุตอยู่ในขณะนี้นะครับ เต็มไปด้วยความร่มรื่นของธรรมชาติและบรรยากาศที่สดชื่น การมาในครั้งนี้ถือว่าไม่ผิดหวังเลยจริงๆครับ
Oh,
Hi. <laughs> Hello.
hello. မင်္ဂလာပါ
<laughs> Mingalaba.
หลังจากเต็มอิ่มกับเมืองตากอากาศแห่งนี้ เราเดินทางกลับสู่เมืองมัณฑะเลย์เพื่อไปยังสถานที่สำคัญของเมืองนี้ นั่นคือพระราชวังมัณฑะเลย์ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่หน้าพระราชวังมัณฑะเลย์ฮะหรือภาษาพม่าเรียกว่า
เมื่อนั้นซันจอร์จชเวดาโกอันนี้อยู่ที่เมือง
อยู่ที่เมืองมัณฑะเลย์ฮะ
ก็เลยชื่อว่าพระราชวังมัณฑะเลย์
ใช่ครับพระราชวังด้านในสวยงามมากสร้างมา ยี่สิบแปด ปีปุ๊บก็โดนทำลายทันที แล้วนี่คือสร้างขึ้นมาใหม่
อืม
นี่เรากำลังจะเข้าด้านตะวันออกนะฮะแต่ละแต่ละด้านยาวสองกิโลแล้วมีน้ำล้อมรอบสวยมากด้านในที่สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยนะฮะ
ถูกไฟไหม้
เนื่องจาก ไฟไหม้ตอนสงครามโลกครั้งที่สอง
สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เราไปดูข้างในเลยดีกว่าครับเชิญครับ
เดี๋ยวไปดูด้านในฮะสวยมากครับคุณผู้ชมเชิญครับ
นี่อะไรครับ
นี่นี่ผมว่าส่วนตรงกลางท้องพระโรงกลาง center ของ พระราชวัง
สวยงามนะ ไม่ไม่น่าเชื่อนะว่าจะสร้างกลับขึ้นมาได้ใหม่ได้สวยงาม
นี่นี่นี่เหมือนกับยกพื้นขึ้นมานะผมว่า
และสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งของประเทศพม่าเลยครับ จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาชมเป็นจำนวนมาก พระราชวังมัณฑะเลย์ก่อสร้างด้วยไม้สักที่สวยงามที่สุดในเอเชีย และปัจจุบันนี้พระราชวังที่เห็นอยู่เป็นพระราชวังที่รัฐบาลพม่าได้จำลองรูปแบบของพระราชวังเก่าขึ้นมา ให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของพระราชวังมัณฑะเลย์แห่งนี้ครับ ช่วงหน้าไปติดตามชมความสามารถของชาวพม่าในการย้ายสิ่งปลูกสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังโดยไม่บุบสลาย ห้ามพลาดนะครับ
อาชีพคนทำ magazine อย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลก ได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆ มากมาย ผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เลือกที่จะทำลองทำสิ่งใหม่ๆ ให้กับลีลาของชีวิต ลีลาวดีฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุข
เลือกใช้รสนิยมบนโลกกว้าง กับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง กับเรา Image คุณ Image Holiday ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
ไปแล้วครับพ่อ
โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอ
ยุโรปอเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ อิลิท ฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สนับสนุนโดย ลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ อิลิท ฮอลิเดย์ ดูแลกันและกัน
อีกหนึ่งสถานที่สำคัญของประเทศพม่า ซึ่งใช้เป็นที่เก็บพระไตรปิฎกฉบับสังคายนาครั้งแรกในรอบ สองพัน ปี โดยจารึกเป็นอักษรพม่า ถอดความมาจากภาษาบาลีไว้บนแผ่นหินขนาดใหญ่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แผ่น ถูกครอบด้วยมณฑป ซึ่งตั้งอยู่โดยรอบ นั่นคือวัดกุโสดอ
สวยไหมฮะ
มาก
ที่ไม้สักตรงนี้คือย้ายมาจากพระราชวัง เป็นพระรับตักที่ใช้บรรทมของพระเจ้าเลยนะฮะ
พระเจ้ามินดง
มินดงเป็นพระเจ้าก่อนสุดท้ายองค์สุดท้ายของราชวงศ์พม่า
องค์สุดท้ายชื่อสีปอ
อ่าลูกชายสีปอของคุณพ่อ
สวรรคต
ก็เนี่ยรื้อแล้วก็ย้ายมาที่ชเวดากองนี่เราอยู่ในวัดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นไม้สักที่ถูกย้ายมาแล้วมอบให้วัด สวยมากๆด้านใน พม่าเที่ยวนี้คุณนิรุตเป็นยังไงบ้างเล่าคุณผู้ชมฟังนิดนึง
เอ่อเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่แล้วก็ ไม่เคยนึกอะว่าประเทศ myanmar จะมีในสิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงอะ
แปลว่าพม่าในสายตาคุณนิรุตผมว่าหนึ่งคือเที่ยวง่ายแล้วสำหรับผมนะปรากฏผมรู้สึกว่าต้องถอดรองเท้าเป็นวัดไม่ใช่วัดซะทีเดียวฮะ อากาศค่อนข้างดีเย็นสบายแล้วก็เที่ยวสนุกฮะใกล้ๆบ้านแค่นี้เองครับคุณผู้ชมครับลีลาฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณผมเอ๋
อืม
ณัฐพงษ์และคุณนิรุต ศิริจรรยาครับจะพาผู้ชมไปเที่ยวต่อ
พบกันใหม่คราวหน้านะครับกับลีลาที่เป็น
ตัวคุณ
ถูกต้องครับ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราไปดูบรรยากาศด้านบนกันดี
ด้วยแน่นอนมาถึงแล้ว
คุณผู้ชมเชิญครับ
แต่ว่าอย่างเนี้ยเราจะต้องถอดรองเท้ารวมกระทั่งถุงเท้า
ต้องถอดรองเท้าใช่
ขอขอบคุณผู้เรียงร้อยเรื่องราวจัดทำการเดินทางอย่างมีลีลา ลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ อิลิท ฮอลิเดย์ดูแลกันและกัน อิมเมจ ฮอลิเดย์ประเทศไทยแล้วคุณจะรักเรา
สนใจการเดินทางอย่างมีลีลา ใส่ใจรังสรรค์ในทุกๆรายละเอียด สถานที่เดียวกัน รับรู้ รับสัมผัส แตกต่างเหนือระดับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง